มาดูเข่านี่ ขาโก่งเนี่ยบางทีอาการขาโก่งเนี่ย ขามันโก่งนี่ วางพอร้อนเสร็จแล้วก็มารักษา ขานี่ ลองดู นี่ไม่แข็งนะ ไม่แข็งอะไร
ปวดข้างล่างเยอะ
ปวดข้างล่างหรือปวดตรงนี้แถวนี้เหรอ
ข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหมขาไม่แข็งใช่ไหมอันนี้คือไม่แข็งเราจะคลายดู
เป็น
เวลาดูดีว่าตรงกล้ามอันนี้เป็นไหม ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
นี่ก็ติดนิดหนึ่ง ตัว
มันก้มมันปวดทั้งขาเลยปวดน่องเยอะ
สะบ้าติดนิดหนึ่ง ฮะ มันปวดน่องด้วยปวดมันจะคู่กันถ้าปวดตรงนี้แฮมสตริงจะมีปัญหา
จ้า มันล้าวไป ถึงข้อเท้า
เนี่ย อันนี้ก็จะตึงเหมือนกันนะเนี่ยตรงอันเนี้ย เราใช้สามเทคนิคสามท่าก็คือคลายตรงนี้ กับคลายตรงนี้เราก็ขยับตรงนี้แค่นั้นเองเวลาคลายนี่มันเจ็บก็ดึงจับตรงนี้ไว้นะเราก็คลายอย่างนี้ เนี่ยเวลาจะคลายพวกกล้ามพวกปวดเข่าหรือว่าตัว ไอ้ ขาโก่งเนี่ยก็คลายตรงเนี้ย นะ คลาย เนี่ยมันจะแข็งจับดูตัวด้านนอกเนี่ยกลุ่มของไอ้ quadriceps กับไอ้กลุ่มของไอ TB เนี่ยมันจะแข็ง นะเราก็คลายได้ ถ้ามันนิ่มนะเพราะว่าเรา วางพอร้อนมันจะนิ่มนี่ตรงนี้แข็งปักเลยเนี่ย ถ้าขาโก่งจะแข็งตรงนี้กดตรงเนี้ยกดเนี่ย จับตรงนี้น่าจะกดอย่างนี้นะจับตรงนี้ไว้อย่างเงี้ยงั้นมันเจ็บมากเนี่ยเนี่ยจะนูนนะก็กด ไปนี่เห็นไหม
ขัดมาตรง
ขัดเลยไหม นะครับการกด เนี่ยคลายนะสามนั่นนะคลายบนคลายล่างแล้วเราก็มาขยับ นี่พังผืดไอ้ พังผืดยังไม่เกาะเท่าไหร่นะ เข่าก็เริ่มเสื่อมแล้วเพราะว่ามันฝืดนิดนึง แต่ตัวพังผืดยังพอไม่แข็งมากนะก็แปลว่าอันนี้เป็นเข่าเสื่อม นะเข่าเสื่อมชัดเจนก็คลาย จับอย่างนี้ คลายไป เจ็บไหม ก็เจ็บอยู่นะเนี่ยเพราะว่าเข่ามันเสื่อมไหม ถ้าคลายก็เจ็บนิดนึง ก็ทำสลับไปสลับมานะคลายนี่ จับตรงนี้ ก็ประมาณสัก3 รอบอ่ะไหม อาจารย์ไม่ได้ทำทีเดียวนะก็คลายให้มันพักด้วยนะก็คลายตรงนี้บางคนบอกโอ้โหทำแบบทีเดียวจ้วงอย่างเดียวเลยไม่ได้ นะ รอบ2เห็นไหมคล้ายๆเดิมก็คือคลาย ด้านนอกตรงนี้ จับตรงนี้นะอย่าลืม จับนี่คลายนี่เห็นไหมเจ็บเลยไหม ดูมันทำเบานะแต่เสียวเลยเพราะว่าพลังเยอะนะเราพลังเยอะ ต้องใช้พลังเยอะ อันนี้ก็เป็นกายภาพการรักษาเข่าแบบการ คลายตัวกล้ามเนื้อ นะแล้วก็ ขยับตัว จะไม่ทำรุนแรงนะฮะแต่จะเจ็บนะแค่นี้ก็บวกอันนี้ก็ระบมนะ ไม่ได้แบบโอ้โหไปหักคงหักขาเขานะเราไม่ได้ขนาดนั้นนะนี่คลาย นะคลาย
ค่ะ
ขัดนะเริ่มขัดเริ่มมากมากขึ้นก็จะขัดเสร็จแล้วเราก็ลอง มาขยับดูตรงนี้
อุ้ย
มาขยับดูนี่อันนี้ดู ขยับดู
เนี่ยตรงนั้นมันจะดังก็อุ้ยอุ้ย
เห็นไหม มันเจ็บมาก
ตรงนิ้วโป้ง
แต่ตรงนี้คือเสื่อมตรงนี้ มันผิวข้อจะเสื่อมมาก ก็จับเบา
เจ็บโอ้
ๆนะ ก็อย่างนี้เทคนิคการคลายก็เป็นอย่างนี้
ย
เจ็บไปหมดเลย นะลองดีแท้เลย
เจ็บ
นะแล้วก็มากดตรงนี้
แล้วตรงนั้นน่ะน่าดูเจ็บ
นี่ไงกดอย่างนี้ไหม
น่าตรง เจ็บเยอะ
ก็กดจนกว่ามันจะหายเจ็บนะ
ฝั่งนี้ยังเจ็บน้อยหน่อยถ้ายกแล้วโอ้โห
ฝั่งนี้ด้วย
เจ็บ โอ้โหเสียว
เจียวเลยไหม
โอ้ย
เนี่ยไหมเจ็บหมดเยอะเนี่ย กดคู่อย่างนี้นะ
โอ้ โอ้
ไม่กดสองจุดนี้ นะก็ลองไปจนกว่ามันจะคลายตัวหลายๆรอบหน่อย